ครับเบิ่งครับเซียนปลาขาวจะมาเบิ่งหม่องเพิ่นสั่งปลาครับผมว่าปลาสิได้หลายปานใดตัวใหญ่ปานใดอยู่บ่อนี่ครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ เห็นครับ
ครับปรากฏว่าลำเลียงมาแล้วไปนวลจันทร์2 ตัว9 โลดิ9 โลกับ 8 โลดิ
ผมพามาเบิ่งเพิ่นขายปลาครับ
มาแล้ว
เอ้า นี่ครับพ่อผู้ใหญ่มาทุกบ่อเลย ได้บ่พ่อผู้ใหญ่ได้บ่ ครับพ่อผู้ใหญ่ นี่ครับของพ่อผู้ใหญ่บ้านครับบ่อผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยบงครับ จากคนน่ะสาม โอ้สุดยอดสุดยอด
สามคน
ครับผมครับผมโอ้พ่อผู้ใหญ่ได้ฮอดบ่อถึงเราก็ได้บ่อใต้เรายังได้อีกอ่ะ นี่ครับนี่ครับเอาครับบ่อผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยบงครับผมเดี๋ยวผมไปเบิ้งป่าทั้งพุ่นครับว่าเพิ่นจะได้ซ้ำใด เบิ้งเอาครับพี่น้องครับ เบิ้งเอา นี่ครับเพิ่นขายปลากันครับ
คักหลาย
นี่ครับ
ปลาหลายหลายตัวใหญ่บ่เบิ่งปลาใหญ่ดูป่ะเออปลาได้หลายหลายไหม
นี่ครับโอ้ยปลาหลายๆท่าน ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ
โอ้ยบ่ตัวละ2-4 โล5 โลไหม
พูดนะครับเพิ่งรู้พูดนะครับ
ตัวตายอยู่ในถุงป่ะ
บ่ใหญ่ดอกแม่ มีแต่ปลานิลครับ
ได้หลายผู้มันก็มัน
ผู้มันกับมันเนาะ ครับครับครับ พูดไหมโอ้ยยายเราได้ปลาใครอีหลีได้ทุกคนครับ
ได้เนาะใคร
ได้ทุกคนเลยครับ
อยู่ไปเนี่ยใครอยู่
พูดไหม โอ้ยพี่น้องได้เบิ่งเอาเด้อ
มันฝ่ายน้อยคันว่าฝ่ายน้อยเรามาโลด
นี่ครับยายครับ บ้านไหนยายอยู่บ้านไหนครับเนี่ย
บ้านใด
บ้านเม็ดแอครับชุมแพครับ
โอ้เม็ดแอ้เขาเนี่ย
โอ้บ้านเม็ดเอนี่ครับบ้านยายนี้ขนมเส้นครับผม
จ้า จ้า
ขนมเส้นบ้านขนมเส้นครับบ้านขนมเส้นรู้แล้วครับบ้านนี้โอ้บ้านเม็ดแอก็บ่ไกลครับบ่ไกลจากบ่อปานใดเพิ่นครับ
คันได้ซ้ำนี่คุ้มค่าอยู่ดอก
ครับแมนแมนบัตร500ได้ครับนะครับบัตร500ครับนะครับ
จ้า 500 ก็คุ้มค่าอยู่
ครับครับครับ นี่ยายครับ
หมู่เพิ่นได้บ่ทั้งนั้น
ได้คือกันครับได้คือกันได้ทุกคนครับโอ้ปลาลายปลาลายผมก็ว่าปลาลายเลยครับ นี่ครับยายเขาก็มาหาปลาขายน้ำกันละหาขายเนี่ยเหลือก็กิน
จ้า
อันนี้ผู้หลงกันบ่เนี่ยอันนี้ผู้หลงกันบ่เนี่ย อันนี้ผู้หลงครับเนี่ยนี่ผู้หลงครับนะผู้หลง นี่ครับเอารถมาเลยครับเนี่ยเอารถมา นี่ครับเบิ้งเอาเลยครับเนี่ยเห็นบ่
โอ้ยมาเบิ่งกันพี่น้องเอ
เนี่ยเพิ่นแจ้บ้านเพิ่นแจ้กลับบ้านครับเห็นบ่น่ะ
้ยมาโคตรต้นเกิดแต่ให้ก็อยู่ไอ้สุละ
เนี่ยเพิ่นแจ้กลับบ้านน่ะ
พาเรือ
คุณไหม
แหลมฉบัง
เห็นบ่ครับ
ป่าไม่โคตรมาเกินแต่ว่า
น้องเบิ้งเอาเด้อ
ตาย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 
พูดอ่ะ เห็นบ่
อีก2 ปีข้างหน้ากับพ่อกันคือเก่าแล้วพี่น้อง
เนี่ยเพิ่นเอาขึ้นมาขายแล้วมันก็ลงไปอีกครับปลามันหลาย
โอ้ ยมาอีกแล้วตัวกันเลยโอ้โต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 
ครับ
โอ้ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อโอ้ไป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 โชคดีโชคดี
แต่ไม่ได้เบิ้ง
ได้เป็นเขื่อนแนว
โชคดีโชคดี
นี่ครับเห็นบ่คุณไหม
โชคดี
คุณไหมครับเบิ้งเอาเด้อพี่น้องชาว YouTube เบิ้งเอาครับ นี่ครับ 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 นี่ครับมา
โอ้พญายเวอพญายเวอ
นี่ครับปลาใหญ่ครับปลาน้ำหนักกี่กิโลเนี่ยจากกิโลไอ้
พญายเวอบ้านโคกกลุ่มบ้านกลุ่มมัน
กี่กิโล
โอ้โหมาเกินไปว่า
โอ้ปลาไหมครับปลาจีนครับ น้ำหนัก จากโลปลาตัวไหน
ไอ้ 6 กิโล 5
โอ้ 6 โลครึ่งครับ 6 โลครึ่งนี่ครับ เจ้าของบ่อครับ เจ้าของผู้ประมูลพ่อสั่งครับเนี่ยครับ เดี๋ยวพ้อกันอยู่บ้าน
บ้านห้วยม่วงครับ ห้วยม่วงโนนทัน
ตำบล
ตำบลโนนทัน
อำเภอ
อำเภอหนองเรือ
โอ้ บ้านโนนทันครับ บ้านโนนทันอยู่ทางไปขอนแก่นครับ บ้านโนนทันครับ รู้จักอยู่ครับ ตำบล อำเภอหนองเรือครับ นี่ครับ
ครับ ครับพี่น้อง
เห็นบ่ เพิ่นก็ประกาศซื้อกัน ซื้อปลานิลครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่งว่าเพิ่นซื้อปลานิลกันจังใดครับ
ครับ ปลาทุกชนิดนี่ครับพี่น้อง มาทางที่ของเมื่อการเอาไปขึ้นมาหลาย
ครับ เบิ่งปลาหลายแท้บ้านน่ะ เบิ่งครับ ผมได้เบิ่งครับ นี่ครับปลาจีนครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่นเอาขึ้นมาใหม่ๆ ครับ ปลานิลครับ คุณครับ เบิ่งเอาเลย นี่ครับ นี่
แท้ก็เสียนไง
นี่แหละครับ ผู้หาปลาเนี่ย หาปลาเป็นกิจวัตรเลยนะครับเนี่ย เซียนเลยนะครับเนี่ย เซียนเลยนะครับ มื้อนี้สะดุ้งน้อยหรือแห
ถึงสะดุ้งถึงแห
ถึงสะดุ้ง โอ้ เอาคัก โอ้ เจ้าเหรอ
นี่ของใครเนี่ย ของใครเนี่ย
เออ ของเจ้าเนี่ย
เบิ่งเลยเนี่ย
ครับ นี่ครับของเราครับ ของเรา โอ้ย คุณครับ เบิ่งเด้อพี่น้องชาวยูทูบ พี่น้องชาวยูทูบเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ โอ้ ปลาแม่ บัตร 500 ครับผม นี่ครับ อีกคนนึงครับเนี่ย คุณครับ เบิ่งดูครับ เพิ่นยังบ่ได้ขึ้นครับ เพราะว่าปลายังหลายอยู่ คุณครับ คุณครับ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง ผมก็ขอจบคลิปลงแค่นี้นะครับ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กดติดตามไปนะครับ กด Subscribe ให้แน่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จากเซียนปลาขาวครับ
จ้า เท่าไหร่เนี่ย